มันจะมีผลเปล่าวะมันกับบอสไม่น่ามีมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่รู้ว่าแต่ว่าของ drop บอสไม่มีหรอกแต่ว่าถ้าเป็นไอเนี่ยบอสไม่แน่
ก็ก็อัด
พวก item อย่างอื่น
ก็อัดเผื่อไว้มันก็ไม่เสียหายหรอกมั้ง
ก็ไม่เสียหาย
อืม เดนจี้เอ่อสองเก้าสองอ้าว เอาให้ถึงเอาให้ <laughs> เอาให้ถึงเราไม่ได้มีบทบาทในการโจมตี
แต่ damage ตัวเก่ามันหายไปไหนไม่รู้อ่ะผมต้อง ผมจำไม่ได้ว่ามันอะไรวะทำไมมัน damage มันหายไปไม่รู้อ่ะเออ
ให้พี่แต่แต่บอสหน่อยนะ
ได้ได้ อ๋อนี่ไงสัตว์เข็มขัดอยู่นี่
อันแรก
ต้านไม่ค่อยมีด้วยนะโดนไปขี้ดุ้ง <laughs>
มึงอย่าตายนะมึง มึงก็รอกูก่อนก็ได้เดี๋ยวกูเข้ามากูก็แตกอีกอะ
เฮ้ยแย่งบัฟกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย <laughs> อะไรวะ โอ้เบรกบอสทำไมเป็นอย่างงี้
โอ้โห สะดุ้งสะดุ้งเลยจัดเลย
เบรกบอสตีไม่เข้าอ่ะกากว่ะ
สะดุ้งเลยโดดมาไม่ตายเฉยโอ้โห ให้เกียรติโฟกัสห้าสิบแปดดีวายของผมด้วยครับ ไม่ต้องคอมโบสุดก็ได้มั้งเจ้าอยู่
ดีไว
เออมิลเลอร์เลยปะ
ถ้าถ้าดอกถ้าดอกนี้น่าคิดนะ กูว่า rate drop มีผล
อุ้ย
<laughs> กูว่า rate drop มีผล
มาแล้ว
Now we're talking.
กูว่า rate drop มีผลแล้วล่ะอุ่น
มีผลว่ะ
<laughs> มีผลแล้วล่ะถ้ามันจะขึ้นขนาดเนี้ย
เอาละ คุ้มละ
I've enough in my pack already.
<laughs> ลงได้อีกหลายรอบ
ตัวที่สอง
ยี่สิบสองว่ะ อย่าเข้ามาใกล้ ตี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 
อยากทำเรตี้ห้าร้อยเลย <laughs> ซื้อ ซื้อซื้อแบบเรตี้ไปยับสดีไหมเนี่ยห้ามโดน
อันนี้อัดสุดยัง
damage อะน่าจะคุ้มนะเพราะไม่โดนอยู่แล้วอะ
เออคุ้มอยู่คุ้มอยู่
เออ
คุ้มอยู่เอาติดลบให้แม่งแหลกไปเลย <laughs> ติดลบอย่างเดียวอย่าติดลบเคออส
ตัวที่สอง ซึม
ดับศูนย์ไปซะ อุ้ยน่าจะเกี่ยวแล้วมัน drop เยอะ
แห้งๆนะ อันที่อันที่เท่าไหร่วะอันที่สาม
หรือว่าพี่ไม่ได้แตะเลยวะบอสที่สอง
แต่ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไว้ไม่ทำเมื่อกี้
อะไรทำอะไรวีไม่ได้ทำอะไรเลย อุ่นอุ่น
แหลกแหลกแหลก แหลก
เออ
แหลกแหลก
ถ้าเกิดเป็นเป็น rate drop ห้าร้อยกูตายไปแล้วนะเมื่อกี้
เซิร์ฟแหลกเกิน ถึงมันไม่ได้คูณแปดสิบแต่มันคูณสามสิบเอ้ยมันคูณห้าสิบ ต้องรีเบิร์ดละ อืม
ผลประกอบการรอบที่สาม ตึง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 
โอ้โฮ
Now we're talking.
เกมปิดปี ยังไม่ได้ไม่ได้นะ ยังไม่ได้ไม่ได้เลยนะก็ต้อง
หนึ่ง เอ็ก
มีห้าหก ดี วาย เหรอวะ
โอ้
เอาไปสามพอขายไป <chuckles>
แหวนอะไรก็ไม่รู้
โอ้โอ้
เที่ยวเดียวเที่ยวหน้าลองเรเนตี้หกเจ็ดร้อยดู
อ่าระหว่างผมไปเปลี่ยนพี่จัดเลยไหม
โอ้ยไม่ให้กูไปหาซื้ออีกอะ
อันนี้รอบสี่ใช่ไหม
ทำเลยก็ได้มั้งเผื่อคนดูก็อยากเห็น
อย่าแย่งคอมโบนะ แหลกมาก สัตว์ ก็แรงอยู่ดีก็แรงอยู่ดี ก็แรงอยู่ดีก็
มง ว้า อะไรเนี่ยโอ้
หล่นมาเยอะแยะแต่ไม่แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ
ลาง ลางบอกเหตุ กี่ อะไรแดงๆเฮ้ยชุดอะไรหน้าตาแปลกๆธาตุทุกธาตุยี่สิบลบเคออสสิบเจ็ดของขลังไม่ใช้ชาร์จ
อ๋อ เปลี่ยนเซิร์ฟ
ฮึของขลังไม่ใช้ชาร์จเหรอมันก็รัวๆเลยดิ
ไปใส่กับ ไปใส่กับไอ้นั่นน่ะอะไรนะใช้เมื่อ
อ๋อ
ลายมือของขลังติดอะไรนะ
ยี่สิบยี่สิบ อี เอ็กซ์ โกลิงเรนิตี้เท่าไหร่นะไอ้นั่นอ่ะ
Won't say no to a spot of shut eye.
ราคา
อืม ซื้อแม่งสามวง
<chuckles> เฮีย Lichelion แม่งลบค่าต้าอะไรว่าเหลวมันขี้ค่าต้าลบสามร้อยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
<laughs>
<laughs>
โกลิง อืมมันอันนึง
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
อันนึงมัน มันละสองดีวายเลยนะเนี่ยอุ่น
เอ๊ มีอะไรที่ drop เยอะๆบ้างวะ
เรนิตี้
รองเท้าไหมรองเท้า
เรนิตี้สี่ร้อยสามสิบเอ็ดเองอะ
เฮ้ยมันยังไม่โผ
ไออุ่นเอาชุดเทียนะมา <laughs> โอ้โล่เหลือหกร้อยอุ่นมึง <laughs> เรนิตี้สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดว่ะไอ้เหี้ยไม่ถึงห้าร้อยเออมันได้แค่นี้แหละ
โอเค ได้แค่นั้นแหละ หมวกกับหมวกกับรองเท้าอันนี้ยกเว้นพี่จะไปใส่ Rarity รัว ไปยืนไกลๆยืนอยู่หน้าประตูแหละ หลบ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 
อุ้ยไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย
ยังไม่ตายเว้ยยังไม่ <chuckles>
<laughs> ตกใจเลย
มั่นใจใน damage ผมเกินไปแล้ว
ไหนดูดิกดแล้วเข้าไป
อย่าไปเดินเหยียบตุ่มตายนะไอ้เหี้ย <chuckles> มาแล้วหนึ่
มามามา
ง
I'll take that.
หนึ่ง
ทางบอกเหตุอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เหี้ยเกือบร่วง เฮ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยยังยังคงแข็งอยู่ยังคงแข็งอยู่ <chuckles>
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อู้มาอีกเจม
มาอีกอันโอ้ ย
Now we're talking.
ว่าแปลกๆละพี่ ว่ามันใช่ละ
พี่ว่ามันมีผลเพราะปกติเราลงมันไม่ขนาดนี้
เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยต้องคอลับเย็ดเคสองลูก
<laughs> ของดี <laughs> ของดี
เออ ให้ดูอ่ะ เปิ้ลถึงเปิ้ล หมวกแม่นน่ะอเมซอนน่ะ
เพิ่มค่าเกาะเก้าเจ็ดด้วยนะ เก้าเจ็ดนี่
เออ
tier เจ็ด
พลังชีวิตด้วย
tier ตันยังเนี่ย
ต้านไฟ
เออเพิ่มค่าเกาะเพิ่มค่าเกาะ เพิ่มเพิ่มค่าเกาะ tier ตันอุ่น tier เจ็ด
โอ้โห ตึง
เออของดีของดีของวอลดีมาก
ของโคตรดีเลย วอริเออร์อยู่ไหนวะคนที่จะใช้อ่ะ
อีกสองปี
อีกสองปีเฮ้ย มันคือมันเป็นอะไรวะมันไม่โดนหรืออะไรวะ
กูไม่ได้แย่งนะ
ว่าไม่ใช่ละ ฮะ
เออ
เฮ้ยว่าไม่ใช่แล้วทำไมมันเป็นเอ้ามันขัดผมได้ด้วยเหรอเอ้ามันขัดผมรัวๆเลยวะ เฮ้ยมันมันเป็นอะไรของมันวะ มันมันมันเป็นอะไรวะสะดุ้งหลายรอบนะ
มันติดกาดติด อะไรเปล่า
มันเป็นอะไรวะมันมันมีบล็อกด้วยเหรอตัวเนี้ย
โอ้โห
เฮ้ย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 ทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยืนนิ่งๆดิยืนเป็นที่เลยดิ
ไม่พี่ไม่รู้ว่าระยะปรากฏกายมันมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
มันต้องเป็นเพราะเน็ตแหลกๆแน่เลยมันเลยมันเลยไม่แรง ชัวร์เลยอ่ะ ฮะ
แปลกๆละ
มันแปลกๆว่ะ อะไรวะปกติมันมันทีเดียวเลยนะ
ยังไม่ได้นะ
แปลก
ได้แล้ววะ
ๆแปลกแล้วแปลกๆแล้ว
Where am I?
หรือว่าอย่าเพิ่งออกไปนะ
มึงจะบอกว่า skin เกี่ยวแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มัวแล้วมึง
เฮ้ยไม่ใส่ปีกโอ้อันนี้แรงแค่ครึ่งเดียวนะชุดมาไม่ครบ
อืม
ไม่ต้องดิ้นเออมันควรจะเป็นอย่างนี้เว้ย เนี่ยพอใส่ skin แล้วแรงเลยทรงพลัง
ซึม ว้า เกลือไม่ได้จิวเลยอ่ะ
รออยู่ หายากอยู่
วันนั้นเราก็ฟุกมาได้นะสิบดีวาย
เออ ควรจะเป็นอย่างนี้เว้ยเนี่ย skin ชัวร์
Huh? Where am I?
ชัวร์เลย
ปลกขั้นเทพ
เกม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ปะเนี่ย
ไอพี่จะเสียงประสบประสบการณ์ หนึ่งร้อยชั่วโมงผมดีวะ <laughs> ไม่หลงไม่หลงเรือตาม <laughs>
โดนหลอกจนเคยตัว
เพราะเราเป็นวัวไม่ใช่ควายเฮ้ย
ระวัง เออ
อุ้ย
เข็มขัดซึม
เอ้ยรอบนี้มา
ไม่มา โอเครอบที่สิบ <laughs> ได้มาสามอันอยู่เลย เออรอบที่สิบแล้วนะ
สามอันแล้วอ่ะ สามอันเองต้องพูดสามอันเองกับหนึ่งดีวาย
เออ อันเอง
เดินตามรอยเท้าเลยเจ้าดูเนี่ยประโยชน์ของ skin เนี่ยใครบอกว่า skin ไม่มีประโยชน์แม่งไม่จริงมันมีประโยชน์
ใส่โล่ตั้งบล็อกไว้ดีไหมเนี่ย
ทางนู้น เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าอ่ะ
<laughs> พี่แย่งบัฟ
ตายอยู่มั้ง
อี
งี้
<laughs> มาอีกหนึ่งโอ้ระเบิดระเบ้อ
เย้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยพี่สังเกตไหมรอบไหนแม่งเดินไกลๆของแม่งมาเว้ย คอยดูรอบนี้ถ้าเดินใกล้นะแม่งไม่มาหรอกเดินไกลแม่งต้องมาอะไรทักอย่างมาละรอบเนี้ยมาละเหมือนใส่ skin แล้วไม่แรงอ่ะ <laughs> เหมือนกัน มาละรอบเนี้ยจริง มาละ ตายละ เฮ้ย
<laughs> ยังเหลือ
อย่ามาทะเลาะทะเละอย่ามาทะเลาะทะเละ
ยังเหลือ <laughs> เหลือไว้ทำไม
เฮ้ยมันมาเยอะเว้ยแต่มัน
I'll take
มันไม่ดีสักอัน
นั่นน่ะเห็นว่ากระโดดไปปาดปุ๊บแต่แต่แบบบอสมันเปลี่ยนท่าอยู่เหลือทุกอย่างมันไม่โดน งงบอสมันตัวเล็กอะวะปาดไม่โดน เออมันเลิก body block สักที
<laughs>
ได้ เนี่ยพี่แม่งมายืนถูๆตรงหน้าผมนี่แหละผมเลยโดดไม่ไป อ้าวเล็งเล็งใครตายแล้วมึงอืม
มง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 โอ้โห
มาแน่ อืมอะไรไม่รู้มาแน่
มาแน่แต่อะไรไม่รู้
แน่อะไรไม่รู้โหรอบนี้ของไม่มาแน่เลยเฮ้ยหรือว่าสั้นๆเข็มขัดมาไหม เราเราวิจัย
มัน มันมันแค่การอุปโลกน์เท่านั้นแหละอุ่นไม่ต้องไปนั่งคิดให้มันปวดหัวหรอก
เอ้ย เออให้ติดติดติดอย่าทำอย่าทำลายพี่กูเอ้ยไปเดินทำอะไรตรงนั้นเรา
เอ้ย <laughs> ตุ่ม
แม่งเอ้ย นั่น
ดีวายมา
นั่น
เก็บขัดมา
มาคู่
อ่าเก็บมาเก็บมา
มาคู่ไงโอ้อุปโลกอะไร
เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ของเท่มันอยู่ตรงการสุ่ม
พี่ต้องบอกด้วยนะว่าขายสดได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เปิดมันให้ได้กันไหมพี่
เฮ้ยรอบนี้สั้นยังไงทฤษฎี
ให้มันดรอปก่อน
มาแน่เอ้ยอุ้ย
เกือบแตก
มาแน่มาแน่
เฮ้ยมาเชีย
มา มาเฮ้ของแท้
รอบสุดท้าย ขอจิวสักอันก็ได้ มันจะมา มาตั้งแต่รอบ
ยี่สิบห้าดี วาย
มาตั้งแต่รอบแรกแล้วถ้ามันจะมานะ
เฮ้ยจิวมันจะมารอบวิ่งที่ยาวที่สุดเว้ย <laughs>
พูดไปเรื่อย
เฮ้ยอันนี้เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมเฮ้ยรอบนี้ยาวจริงรอบนี้ยาวจริงรอบนี้ยาวจริงซิกแซกด้วยยาวจริงว่ะชิบหายละเอ้ยตายไปซะ
มาเปล่าวะไม่มา
ยาวยาวจริงอะไรสักอย่างแหละ
รองเท้าเหรอวิ่งยาววิ่งเยอะ
อี เอ็กซ์ ไงเต็มเลยเนี่ย
แหมจัดวางต้องจัดวาง
<sighs> เฮ้ยนาทีงามจริงพูดถึง ดี วาย สามอันมันก็ไม่เกลือป่าวะ ดี วาย สามอันมันได้กี่มันได้กี่เข้าเฝ้าอ่ะ
เก้าสิบอะสิบอะมันมีเศษอีกได้สิบสามได้สิบรอบ
อืม อืมถ้าขายเข็มขัดเลยมันก็ไม่แตกอยู่หรอกมั้ง
มันก็มันก็พูดถึงมันลงถ้าเราลงสิบห้ารอบแล้วเราได้อย่างงี้พี่ว่าคุ้มนะ
คุ้มคุ้ม
เออคอเนอร์อันนี้เองเปิดไปแล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบกูกี่มากสองช่องสามช่องสามช่องหนึ่งช่องไอ้เหี้ยสองช่องสามช่องก็เยอะเลย
เฮ้ย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกสองช่อง
เฮ้ย เอ้ย
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
โอ้โห
ยี่สิบห้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้า
เอ้ยยังไงวะ
ถ้าเราเปิดอันเนี้ยมันจะหายไปสองอะไรป่าวะอ๋อหายอันเดียว
อันเดียวโอเค
เอา
เอ้ยยังไม่กดอันนึงไป
แต่เอตัวเอเหลือสิบหก
โคตรเค็มอ่ะ
ซื้อได้ไม่ยอมซื้อ
โอ้
แต่เออุ้ย
โอ้ย
อืมได้แล้ว
มาแล้วไอ้เฮียมาแล้ว
มาแล้วราคาเท่าไหร่
ดูราคาหน่อยดิ
เอ่อร้อยห้าสิบ ดี วาย เลยเหรอใช่เหรอวะสี่สิบห้า ดี วาย
เย็ดเคกำไรของเรามาแล้วอ่ะ
ว้า มาแล้วได้แล้ว
มาแล้วอ่ะได้แล้วครับ
เออ
โอ้โห
ที่เหลือให้
ที่เหลือก็ช่างแม่ง <laughs> ได้แล้ว
<laughs>
ผลประกอบการนะเออ อะไรดีวายสามอัน อย่างนี้เราต้องไปลองบีดกันหน่อยไหม ว่าแหวนมันจะ drop เยอะขึ้นไหม
มันไม่ได้เร็วแบบนี้นะบีดอะ <laughs> เดินแบบโคตรไกล
<laughs>
แล้วเองเอง
เฮ้ยกำไรแล้วเราเราเข้าเป้าต่อ
แล้วเอง เองแบกพี่ไหวปะล่ะ
ไม่ไหว
เออก็นั่นน่ะสิ แต่ก็น่าน่า
โอ้โหไอ้บอส
น่าลงทุนแหละมันเข้าเฝ้ามันไม่ได้แพงอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนั้นหลีกเก่าวันนั้นห้าหกดีวายลงรอบหนึ่ง